ทริปนี้นะคะเราจะไปที่เพชรบูรณ์นะคะสามคืนสี่วันนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้ว ตอนนี้นะคะส้มก็ได้เข้ามาในรถกันแล้วนะคะ ก็ถามคุณเบลแล้วแหละคุณเบลก็บอกว่าเหมือนเดิมก็คือ น่าจะใช้เวลาประมาณสักห้าชั่วโมงกว่านะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจอสถานที่ที่แบบน่าเที่ยวแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆแวะเที่ยวกันนะคะ บ้านคุณเบลอยู่อำเภอสุดท้าย สักพักหนึ่งอ่ะน่าจะถึงประมาณสักสามโมง
เราแวะกินข้าวก่อนที่วิเชียรบุรี
ตอนนี้เราจะมาแวะกินไก่ย่างกันนะคะ ไก่ย่างวิเชียรบุรีนะคะ จิ้มน้ำจิ้มด้วย
เนื้อแน่นๆนุ่มๆไปเลย
ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินทางกันต่อนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยถึงยังคะ
ครึ่งแล้ว
ครึ่งทางแล้วค่ะ อาจจะแวะพักรถบ้างอะไรบ้างนะคะ
เอาลงลงห้องน้ำบ้าง
ใช่ค่ะโอเคไปค่ะ
นาหัวอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
ตอนนี้มาแวะพักรถกันนะคะ
ที่เต้นนิสัย
แล้วนะคะก็กำลังจะถึงบ้านคุณเบลแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายทางเข้าให้ดูนะคะว่าทางเข้าบ้านคุณเบลเป็นยังไงบ้างนะคะ นางขับรถมานางก็ไม่พัก นางมาทำเลยนะคะ
มีความขยัน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ส้มก็กำลังจะนอนแล้วนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวส้มจะรีวิวให้ดูนะคะว่าสวนผัก หลังบ้านคุณเบล จะเป็นยังไงบ้าง ค่ะ ตอนนี้นะคะ ส้มก็คือแบบว่าอ่ามันมันมากๆเลย เพราะว่าเพิ่งตื่นด้วยนะคะ แล้วพลีชีพสุดๆเลยก็คือโชว์หน้าสดมากๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพามาชมสวนผักนะคะ ที่ไร่เกตกองกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศโดยรอบเลยนะคะ อ๋อ ถ้ามีหญ้าขึ้นเราก็ถอนนะ นี่นะคะ เรามีหญ้าขึ้น ก็ตอนนี้นะคะ สภาพดิฉันก็ อย่างที่บอกตอนนี้ก็คือว่าตาเปิดน้ำนะคะ ก็เลยแบบว่ารดน้ำผักนะคะ ดิฉันก็เลยออกมาก่อน นี่ดูเหงื่อ คือร้อนจริงๆ แล้วก็แบบว่า แต่ว่าไม่ได้ร้อนมากนะคะ คือร้อน คือแดดส่อง แต่ว่าอากาศเย็น อากาศเย็นสบาย ก็คือแบบว่าไม่ได้ร้อนมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะคะ วิถีชีวิตของเกษตรกรนะคะ ที่ปลูกผักนะคะ สวนครัว ปลูกผักที่เราทานกันนี่แหละ เออ แล้วส้มก็ได้มารู้ว่าวิธีการปลูกเนี่ยก็คือเขาเป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนั้นนะ อะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการได้เรียนรู้ด้วยนะคะ เดี๋ยวส้มนะคะจะพามาชมกะหล่ำดอกนะคะ ที่ทุกๆคนน่ะชอบกิน กะหล่ำดอกเนี่ยมันสามารถเอาไปทำต้มยำทำแกงนะคะ ได้จากต้นเลยนะคะ สดๆเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากะหล่ำดอกนะคะ มีดอกแล้วว่า โอ้ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ส้มกับคุณเบลนะคะ ก็มีว่าเรากำลังจะไปที่เขาค้อกันนะคะ จะไปชมทุ่งดอกไม้นะคะ
ไม่ไกลจากบ้านมาก ก็ประมาณสามสิบกิโล ที่ที่บ้านลมสัก
ค่ะเราได้มาแล้วนะคะ บัตรนะคะสองใบนะคะหนึ่งร้อยหกสิบบาท ตั๋วแบบนี้นะคะก็จะมีมูลค่านะคะยี่สิบบาทนะคะ สามารถไปแลกเครื่องดื่มได้นะคะ ที่ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินลงไปหาที่ถ่ายแบบกันนะคะ สวยมากบอกเลย ดูดิ
โอ้โหไม่จำเป็นต้องลงไป
ใช่ค่ะ ก็นี่ค่ะ เดี๋ยวส้มกับคุณเบลนะคะ ก็จะขอตัวกันถ่ายรูปกันสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปฝากเพื่อนๆให้ดูนะคะว่า ตอนที่เราถ่ายรูปออกมาแล้วจะสวยมากแค่ไหนนะคะ ก็โอเคค่ะ
เก๋ไกสไลเดอร์
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ส้มกับคุณเบลนะคะ ก็ได้ถ่ายรูปกันเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าถามว่ายังถ่ายรูปอิ่มหนำสำราญไหม ก็คือยังไม่อิ่มหนำสำราญนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปจุดจุดอื่นบ้าง
จะไปขึ้นทางที่ร้านกาแฟค่ะ เพราะว่าเราได้บัตรเนาะ เขาบอกว่าบัตรหนึ่งใบเนี่ยสามารถมีมูลค่า ยี่สิบบาทนะคะ สามารถไปแลกซื้อกาแฟทานได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปลองทานกาแฟด้านบนนู้นนะคะ โอเคค่ะ ตามมาเลย เอาตรงนะ คุณเบลบอกว่า เออ ถ่ายเยอะๆ เดี๋ยวโปรโมทในไลน์กลุ่ม เอาง่ายๆนะคะ ตอนนี้ ไปหาหมอกัน <laughs> เพราะว่าเราสองคนคือหอบมากอะ ขึ้นมาจากด้านบนเนี่ย ก็คือแบบว่า หอบเลยนะคะ ไปค่ะ เธอถือเหอะ ตอนนี้เราอยู่บนนี้นี่เนาะ
ลมก็ค่อนข้างแรงดูจากทรงผมได้เลย
ลมแรงมาก ไม่ต้องเลยมาก ดูทรงผมคุณเบล ขนาดสั้นๆอย่างนี้นะ ยังแบบตีลมได้ดีมาก นี่ตอนนี้เราอยู่กันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของทุ่งดอกไม้สีม่วงตรงด้านนู้นนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงดอกไม้อะไรไม่รู้อะบรรยากาศด้านหลังพวกเรา ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนป่าสักใช่ไหม เหมือนต้นสัก
ปีใหม่ก็อาจจะเป็นที่ที่เที่ยวที่นักท่องเที่ยวจะฮิตนิยมแน่นอน
อืม อ่ะ
ตอนนี้เรามาเดือนตุลา
ปลูกเพื่อแบบว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวใช่ไหม ไปค่ะคุณเบลเดินต่อนะคะ เพราะว่า เสียคนละแปดสิบบาท สองคนก็ร้อยหกสิบแล้ว
ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแพง แปดสิบบาท
เออเพราะฉะนั้นก็คือแบบว่า เราก็ต้องแบบเที่ยวให้คุ้มเดินให้ทั่วนะคะ แต่ว่าบรรยากาศดีนะคะ ด้านบนก็คือ มีที่จอดรถ แต่ว่าจอดก็ไม่ได้เยอะนะคะ น่าจะได้ประมาณสัก ยี่สิบ คันได้นะคะ พนักงานที่นี่เขาก็ต้อนรับดีนะคะ ลมแรงมากๆ แล้วเราก็จะ เห็นบรรยากาศที่สวยงาม ตรงนู้นนะคะก็จะเป็นดอกสีม่วงนะคะ ที่ส้มไปถ่ายกันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นดอกอะไรไม่รู้ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันอีก
ไปไปหาดื่มน้ำ อีกสถานที่จะพาดูวิวสถานที่เพื่อเป็นทางเลือกครับสำหรับ ใครที่มาเขาค้อก็ ดูคลิปเราก็จะได้เออ ถ้าเกิดโอเคก็ เนี่ยเป็นทางเลือก
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่แพรักทะเลหมอกนะคะ ที่ที่เราคุ้นเคย ก็ตอนช่วงปีใหม่ค่ะ ก็ มาแวะพักดื่มกาแฟแล้วก็ทานน้ำทำท่าก็ที่นี่แหละค่ะ คุณเบล
ก็เดี๋ยวจะถ่ายวิวด้านนอก ให้ดู
ดอกไม้ก็ยังสดชื่นสวยงามเหมือนเดิม ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็มานั่งเล่นกันที่แพรักทะเลหมอกนะคะ ถือว่าเป็นรอบที่สามเลยนะคะ เพิ่งมาไปช่วง หมดโควิดเอ่อช่วงผ่อนปรนแล้วเนาะ
ผ่อนปรนช่วงผ่อนปรน
ตอนนี้ก็นี่ดื่มด่ำกับบรรยากาศ บรรยากาศดีมาก ซึมซับ สำหรับคุณเบลเนี่ย คุณเบลเขาจะแบบว่าช่ำชองในการขับรถที่เขาค้อมาก แต่ว่านางบอกว่าถ้าเกิดจะไปภูทับเบิกเนี่ย ก็คือ มันต้องระวังเลยอะ เพราะมันมี มันมีเนาะ ทางมันชันใช่ไหม แล้วก็มันก็มีหลายโค้งด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้โกโก้นะคะ จากที่แทนรักทะเลหมอกแล้วนะคะ
ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ก็ใช่ไง
เดี๋ยวลดหุ่นไม่เป็นไรเดี๋ยวกินเย็นทีเดียว
ก็เดี๋ยวจะไปกิน บอกจะไปกินขนมจีน ขนมจีนลมสัก ไม่ใช่ขนมจีนเขาค้อ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ขนมจีนอะเขาค้อ
อะไร
สวยมากเลยตรงนี้มาถ่ายกันเลย แต่สนุกมากเลยนะ
สไลเดอร์
สไลเดอร์
โอ้
คือส้มกับคุณเบลอะไม่เคยเดินลงมาด้านล่างของแทนรักทะเลหมอกเลย เฮ้ย เหมือนดอกมากาเร็ตเลยอะ เนี่ยเพื่อนๆนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะมันดอกมันมันดอกจากตรงปลาย
หรอ ดอกสีม่วงเหมือนกันเลยค่ะ ให้คุณเบลนำ
เออไม่มีทางเดินนะเนี่ย
มันตันแล้วหรอคุณเบล สวยมาก นี่นะคะ เราก็มาเจอหนุ่มเกาหลีอยู่ตรงนั่งหลบมุมต้นไม้ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านขนมจีนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานขนมจีนค่ะ น่าทานมาก มีแบบน้ำเงี้ยว แกงเขียวหวาน น้ำเงี้ยวปู อย่างขนมจีน
ก็ดี
คุณเบลเคยมากินไหม ขนมจีนที่เขาค้อ
ส่วนมากมาเที่ยวแล้วก็ จะเป็นพวกส้มตำอะไรมากกว่า
แต่จริงๆอ่ะ คุณเบลชอบกินขนมจีนนะ ตอนที่คุณเบลทำงานอ่ะ มาคุณแมวมา เส้นนุ่มมา นุ่มมาก อืมส้มจะมาลองกินนี่ค่ะ น่ากินนะ เดี๋ยวเราจะกำลังจะกลับกันแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะสนใจนะคะ ก็มาแวะตรงที่จุดพักรถตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นขนมจีนไล่วันเย็นนะคะ นี่ เพราะว่าตอนนี้กำลังกลับบ้านกันนะคะ ตอนนี้คือส้มหูอื้อมากๆ ก็ลงจากเขา คุณเบลว่าหูอื้อสองข้าง แต่ว่าส้มไม่ได้หูอื้อ คือส้มปวดหูเลย ปวดหูด้านด้านซ้ายเลย คือปวดแบบปวดเลยอะปวดจี๊ดเลยอะค่ะ อืม ก็คิดว่าสักพักอาจจะหาย ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะคะ
ยังได้สิ่งของเครื่องใช้ติดไม้ติดมือไปใช้ที่บ้านนะครับก็ขอเชิญนะครับสำหรับล้วงไหพาโชค ลูกละสิบบาทเท่านั้นนะครับลูกละสิบบาท มาเลยครับมาเลยครับสิบบาทก็สิบบาท ร่วมสนุกสนานร่วมกันพร้อมทั้งได้
ที่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์จ่าหน้าซองเขียนสีสอดซองสีนี่ไม่ใช่ใคร สากันเหมือนน้ำมันมาราดใจ มันร้อนรนแทบจะทนไม่
ค่ะ และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ วันที่เราต้องกลับตอนนี้เราก็ออกมาจากบ้านคุณเบลแล้วนะคะค่ะ
ก็บรรยากาศอาจจะห่อเหี่ยวหน่อย
เราอยู่กันหลายวันมาก
คิดถึงลูก
คุณเบลก็จะคิดถึงลูก ส่วนเราก็รู้สึกว่าเออเรามาอยู่หลายวันเนี้ย เราก็รู้สึกว่ามัน มันใจแป้วอะค่ะ เวลาที่แบบมาต่างจังหวัดแล้วพออยู่หลายวันแล้วพอต้องกลับอะมันรู้สึกแบบ มันใจแป้วอะไรประมาณเนี้ย ส้มนะคะกับคุณเบลนะคะ ก็มาอยู่กันที่วัดโพทองนะคะ อยู่ที่
อำเภอศรีเทพ
อำเภออะไรนะ
ศรีศรีเทพ
อืม จังหวัด
เพชรบูรณ์
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ร้านข้าวนะคะ เรามา
ข้าวอะไรนะ
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูแล้วก็เกาเหลาหมูแล้วก็ เล็กเป็ด
เดี๋ยวเราจะจบทริปนี้ไปเลยแล้วกันนะคะ เอาไว้เจอกันนะคะทริปหน้า วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย